สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องสุหม่องสุบ่อนนะคะ ตอนนี้ป้าแพรอยู่ทุ่งค่ะพี่น้อง เป็นเลยเนาะ สุขสำบายดีอยู่บ่ค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วมาละบ่ค่ะพี่น้อง ป้าแพรนะ เหลืออยู่หม่องหั่นแหละค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวก้อยค่ะ ตอนนี้ให้ลุงเกี่ยวผู้เดียวก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรอู้ก่อนค่ะพี่น้อง แพรอู้เพื่อที่ละถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ละค่ะ โอ้ค่ะ เกี่ยวแล้วยังไม่ทันได้มัดค่ะ มาเด้อผู้เลยว่างกันค่ะพี่น้อง มามัดข้าวซอยป้าแพรนะเด้อจ้า หลานเพิ่นกำลังเอา กำลังขนค่ะพี่น้อง กำลังขนเข้าบ้านจ้ะ ฟ้อนข้าวป้ากับลุงนะพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ 8 กำ 8 กำ 9 กำค่ะพี่น้อง เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ ทำ นี่พี่น้อง ก็มีเป็นเพอค่ะพี่น้อง เกี่ยวเอง มัดเอง อะไรก็ทำเองหมดทุกอย่าง คันนี้หมู่หน้ากะสิไม่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกะสิอึดได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้บ้านป้าแพรกะเพิ่นก็เริ่มซื้อรถเกี่ยวมาพี่น้อง บางคนบางเจ้าเพิ่นก็เอาใช้รถแล้วได้ค่ะบัดนี้นะ แต่ป้าแพรก็ยังเฮ็ดเดิมๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบโบราณค่ะ ทำแบบโบราณค่ะ เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งเฮือตะกร้าป้าแพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าแพรจ้างนะ <laughs> มา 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 มาละมือ มาละมือ หลาน หลานป้าแพรจ้างเด้อ ป้าแพรจ้าง จ้างเพิ่นว่า นั่นนะคะพี่น้อง อันนี้ผ้าเดี๋ยวมื้อวานนี่เกี่ยวฮอดใต้เบ็ดเกี่ยวค่ะนี่นะพี่น้อง เพราะว่ามันเหลืออยู่นิดนึงค่ะ ป้าแพรก็จ้าวมันแล้วกับลุง ลูกชายเพิ่นไปมัดจ้ะเมื่อวานนี้ ป้ากับลุงก็เกี่ยวค่ะ ค่ะ ข้าวเพิ่นกะจบจบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ข้าวพันธุ์นี่นะ ข้าวเม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดใหญ่เม็ดยาวค่ะพี่น้อง แล้วกะเพิ่นมีค่อยได้ข้าวลีบเด้อค่ะนี่นะ ป้าเกี่ยวเมื่อวานหนักหนัก ว่าละถ่ายคือพา คนก็ทำท่าจะรินค่ะพี่น้อง ก็เลยไม่ได้นี้ เลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มาเพิ่นน่ะ โอ้ย ป้าแพรแบบพอใจเด้อค่ะพี่น้อง เม็ดเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง นี่ละตอนป้าถ่ายตอนนะ ลุงถ่ายตัดต้นกล้านี่ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ถ้าผู้เลอเบิ่งคลิปป้าแพรนะคะพี่น้อง บัดนี้กับป้าแพรก็ตัดข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ตัดกกข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตะมะตึงมะเต็มดีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ข้าวนี่ โอ้ย สวยอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนห้าวพะเลยนะคะ นี่ มะเพิ่นน่ะงามงามเด้อค่ะพี่น้อง รอลุ้น รอลุ้น แต่ป้าแพร อันนี้มีทันได้มัดค่ะพี่น้อง หลายแดดแล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่ทันได้มัดจ้ะนี่นะ มัดไม่ทันได้แล้วค่ะ พี่แม่นมันไม่ทันได้มัดเนาะ มัดไม่ทันได้แล้วนี่แล้วค่ะพี่น้อง ที่เฮาตากแดดพอแล้วก็สิเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นหาเพิ่นมีเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เห็นค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งก็จะแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อ้าว เหลืออีกสุมหนึ่งค่ะบัดนี้ ไอ้บ่ดอกอันนี้นะ ป้าบ้านป้าแพรนะ ฮ้องดอกขี้กะจังได๋นี่นะ มีไหมคะ อุ้ย ดอกเพิ่นงามงามเนี่ยค่ะพี่น้อง ตรงนี้นี่นะ ไอ้ป้าแพรเคยเห็นเนาะ อันภาพที่แบบเพิ่นเป็นเชื้อรา เป็นกะ เป็นเพลือนะ เพิ่นสิเอาไปทา ทา เพิ่นว่าสิดีคันนี่จ้ะนี่นะพี่น้องนี่ คนสมัยโบราณเพิ่นนะคะ นี่ต้นเพิ่นสิเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เป็นสมุนไพรนี่ ถ้าแม่นผู้เพ้อโหใสได้กะ เอ็ดเป็นสมุนไพรก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่นะ ไปสกัดเอาเนาะ แต่ผู้เฒ่าบ้านป้าเพิ่นก็แบบทุบๆๆนะค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เอาไปทา เพิ่นก็ว่าเอ็ดให้ระคายความคันอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เบิ่งนี่นะ ต้นเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เบิ่งนี่ ดอกขี้กะบ้านป้าแพรฮ้องนะคะ โอ้ยตาย ขออภัยหลายค่ะพี่น้อง งามมากๆเลยค่ะ นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้องนั่นนะ แพรก็เห็นของงามๆมีได้ค่ะพี่น้อง คือฮอดพี่ฮอดน้อง จะเอามาฝากมาต้อนนะพี่น้องเนาะ นี่จังได๋เพิ่นก็เป็นหมากแล้วเด้ค่ะนี่นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นหมากออกมาแล้วค่ะบัดนี้นะ นี่เพิ่นเป็นหมากแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่นะ หมากเพิ่น โอ้ นี่ ป้าแพรก็มีเคยได้อันนั้นจักเทื่อค่ะพี่น้อง เป็นมีเคยได้สังเกตสังกาคักปานนี้จักเทื่อค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นเป็นหมากแล้วค่ะนี่นะ ลูกสวยนะพี่น้องเนาะ อุ้ย ถ้าแม่นกินได้นี่คือสิเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปติป้าแพรกะ โอ้ย โอ้ย งามงามงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรพาไปเลาะเบิ่งข้าวป้าแพรค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนค่ะ อันนี้คือหนองป้าแพรค่ะพี่น้อง หนอง แต่ตอนนี้ก็มีได้หนองแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แรกก็เป็นเฮือหนองค่ะจ้ะนี่นะ ค่ะ เดี๋ยวตอนแลงก็มามัดข้าวแล้วจ้ะ บัดนี้นะคะพี่น้อง เกี่ยวแล้วนี่ก็พาเดี๋ยวมามัด ซอยเดี๋ยวมัดแล้วค่ะ อุ้ย ค่าแรงก็แพงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปีนี้นะ พู้นแล้ว เขตบริเวณเขตนาตาป้าแพรกะ มองนะพู้นละค่ะพี่น้องเนี่ย มองต้นนั้น หญ้าขจรจกพู้นละค่ะพี่น้อง แล้วก็สุดไปทางเงินออกพี้ละจ้ะ สุดหนพุ้นพู้นละ มองสูงๆ มองสวนยาง เทิงเป็นมอมวามวักๆ พู้นละค่ะพี่น้อง พู้นละค่ะ เห็นหมดจ้ะ ของตานี่นะจ้ะ ของตาป้าแพรนะ อันนี้ก็แบ่งให้ลูกให้เต้าจ้ะ แม่นหมดจ้ะ บริเวณนี้ไปฮอดพุ้นละจ้ะ ลูกสาวนะได้ท่งนี้จ้ะ ลูกชายก็ได้ท่งนา ท่งนาบ้านจ้ะ โอ๊ย พี่น้องสิได้ยินเสียงป้าแพรอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ถ้ามีได้ยินก็ขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์ป้าแพรก็เสียงเบาอีกแล้ว จะมันเป็นเผื่อมันเบาโดยอัตโนมัติ แก้ไขก็ไม่ได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่สีสันนะสวยๆ เลยค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าป้าแพรสิได้ข้าวหลายบ่ค่ะพี่น้อง เม็ดเพิ่นน่ะเม็ดยาวเด้ค่ะพี่น้อง เม็ดยาวใหญ่นี่ ไม่ค่อยได้ข้าวลีบได้เห็นบ่ มางามงามป้อนข้าวนะ โป่งข้าวนี่สีแบบสีสวยมากๆ เลยค่ะ ข้าวนะ ป้าแพรเปลี่ยนข้าวปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง นี่นะ เปลี่ยนข้าวปลูกใหม่จักละ เปลี่ยนเอาเลย แต่เพิ่นก็ว่าอ่อนอยู่จ้ะพี่น้อง แต่นาแต่ละคนมันก็มีคือเดียวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรจังสิเว้าฟัง มากินข้าวใหม่นำป้าแพรเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาจกกระติบข้าวนำป้าแพร แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งซั่นเด้ มาบ้านป้าแพรก็ไม่ได้เพิ่นเลยกินเนาะ จะแกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งพี่น้อง <laughs> แกงหวายมาเด้อ มาเด้อ แกงหวาย แกงบะหมี่ ใบยะนางคนๆ ซั่นได้ จกข้าวเหนียวฮ้อนๆ อ่อนๆ นะพี่น้องเนาะ โอ้ย มาเด้อ มากับมาแวะ มาแวะหาป้าแพรได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ละค่ะ พาเดี๋ยวเกี่ยวฮอดเมื่อคืนนี้ จะฮอดทุ่มหนึ่งค่ะ จังได้เฮาค่ะ นะคะ โอ้ย เฮาเฮ็ดดี เฮาผลงานเฮาออกมาแบบนี้ เฮาก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเลยค่ะ คนไม่ได้กระดูกเป็นของตัวเองค่ะพี่น้อง คนไม่มีกระดูกสันหลังเป็นของตัวเองค่ะ เพราะว่าเป็นของชาติค่ะพี่น้อง เป็นของชาติค่ะ กระดูกสันหลัง แต่ก็มีความภาคภูมิใจนะพี่น้องเนาะ ผลงานออกมาวันนี้ โอ้ย ป้าแพรก็ปลื้ม ปลื้ม ปลื้มหลายหลายค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับลุงเมื่อวานนี่ โอ้ย มีเมยเลยค่ะพี่น้อง แบบเฮาอันเอ็ดออกมาผลงานเฮาแบบนี้ ผลงานออกมาแบบนี้ เฮาก็ดีเจอ เฮาฟื้นค่ะ ผู้ไทยนะว่าฟื้นค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปซอยลุงเกี่ยวข้าวค่ะบัดนี้ ไปเลยค่ะ พี่น้องย่างเลาะ <laughs> พาพี่น้องเยาะอันย่างเลาะอันนี้เบิ่งได้ค่ะพี่น้อง ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ทำไมเป็นแถวอย่างนี้ค่ะ ไปนำแถวค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ลักถ่ายลุงค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ